วิเป็นยังไงบ้างลูก พ่อกับแม่เห็นคลิปแล้ว
วิอธิบายได้นะคะ
อ๋อ ไม่ต้องอธิบายหรอกลูก เมื่อกี้นี้ผู้ชายที่ชื่อเจนจบเขาโทรมาหาพ่อ แล้วเขาเล่าทุกสิ่งทุกอย่างให้พ่อฟังหมดแล้ว
คุณพ่อเชื่อคุณเจนจบใช่ไหมคะคือ วิกับคุณเจนจบไม่ได้มีอะไรกันจริงๆนะคะ
ถ้าพ่อกับแม่ไม่เชื่อ ก็คงไม่มารอวิแบบนี้หรอกลูก ถึงคุณเจนจบก็ไม่โทรมาอธิบาย พ่อกับแม่เลี้ยงวิมา รู้นิสัยลูกดี วิไม่มีทางทำแบบนี้หรอกลูก
ใช่ ที่พ่อไม่โทรไปนะ เพราะพ่อก็รู้ถ้าโทรไปวิจะต้องบอกวิไม่เป็นอะไรวิไหว พ่อกับแม่ถึงได้มารอที่จะกอดลูกอยู่ที่นี่ไงฮะ
เป็นไรลูกเป็นไรนะ
อืม
วิขอโทษนะคะ ที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่ต้องเสียชื่อไปกับวิด้วย
นี่วิ ไม่ต้องขอโทษหรอกลูก คนที่น่าจะขอโทษก็คือพ่อมากกว่า ถ้าพ่อไม่เห็นแก่ตัว ยอมให้มันเอาความผิดของพ่อมาขู่วิ วิก็คงไม่ต้องตกนรกหมกไหมอย่างนี้หรอก
ตอนนี้เรามาแก้ปัญหากันดีกว่าไหมคะ
อืม
เรื่องคลิปวิไม่ต้องห่วงนะลูก แม่โทรให้เพื่อนที่เขามีตำแหน่งดูแลด้านเทคโนโลยี ลบคลิปของวิแล้ว
แต่ว่าตอนนี้คนเขาก็เห็นไปทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วอะ
เห็นก็ไม่เห็นเป็นไรนี่คะ วิไม่ได้ทำอะไร เราก็ไม่ต้องกลัว
ใช่ถึงวิจะไม่ได้ทำอะไรไม่ทำผิดแต่มันก็เสียชื่อเสียงไปแล้วอ่ะ ก็นี่ก็ทำให้ผู้บริหารก็ระงับไอ้การเลื่อนตำแหน่งของวิไง
แต่คุณก็มีวิธีช่วยลูกเรื่องนี้อยู่แล้วนี่คะ
คุณพ่อจะทำอะไรคะ
วันที่พ่อไปคุยกับอนิรุทธเรื่องการหย่าของวิกับเขา พ่อคิดอยู่แล้ว ว่ายังไงยังไงเขาก็ต้องตุกติกแน่เขาไม่ยอมหย่าง่ายๆหรอก แล้วถึงแม้ว่าเราจะบีบบังคับเขาขนาดไหนเขาก็เอาไอ้ความผิดของพ่อเนี่ยมาขู่วิ แต่พ่อรู้ว่าอนิรุทธเขาต้องการอะไร ดังนั้น พ่อถึงต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อให้วิได้เป็นอิสระ เขาจะได้ไม่มาเอาอะไรจากวิไปอีก
คุณพ่อจะทำอะไรคะ
แต่ฉันต้องไม่ใช่คน แพ้ แม้มันอยากจะร้องไห้ ในเกมนี้แผลอะไรในใจที่มีไม่สำคัญเท่ากับตัวฉัน ยังได้มีเธอ และฉันต้องไม่ใช่คน แพ้